กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคุ้มนะครับยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบั้งที่หนึ่งหนองเมยาครับสามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองเทพลิขิตนะครับสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามเก่งเจริญนะครับสองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่แก้แดเบิกฟ้านะครับบวกเหนือฟ้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้ากุ้งเจริญทรัพย์นะครับสองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หก หาซอนะครับเจเน่าสังลุยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับ หมุนออกจากตองเลยครับทีรีไหลจำดินครับเจ็ดสิบคะแนนครับบังที่เจ็ดกล่องฝ่าสามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้าครับบังที่แปดเพชรสีทองนะครับสามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้าครับบังที่เก้าสมคิดการเบาะนะครับสองร้อยยี่สิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบวังสันติสุขสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบเอ็ดเจ้าสัวหน่อยสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบสองสราชวงศ์นะครับผม โอ้บังหนึ่งถึงสิบเอ็ดผ่านแค่บังเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นมิตรแพ้เจ้าแค่สองบังนะครับบังที่สิบสองสราชวงศ์นะครับฝนตกหนักเลยนะครับ บังไฟอยู่เทิงฐานเกือบชั่วโมงนะครับน้ำกระท่วมนะครับพอหยุดตกแล้วสร้างบ่ตีนะครับได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนน อ่าจักผ่านหรือแพ้ส่วนมากระเจ้านะครับบังที่สิบสามสบุญโฮมนะครับพอแตกได้หลายได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบังที่สิบสี่หนุ่มกทมอาวเทียนนะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้าครับบังที่สิบห้าจอเจริญสุขสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบหกกะรอกน้อยสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบังที่สิบเจ็ดโพเจริญสามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบังที่สิบแปดเฮียน้องสังลุยครับสี่ร้อยพอดีผ่านครับบังที่เก้าโควิดเบิกฟ้าสร้างบตีนะครับส่วนมากเจ้านะครับเป็นเสียยี่สี่ยี่ห้านะครับสามร้อยยี่สิบคะแนนครับบังที่ยี่สิบท้องพักดีนะครับผมยี่อ่า สร้างยี่ห้าห้าสิบเท่านั้นเองนะครับได้สามร้อยเก้าสิบห้าพันนะครับผมบังที่ยี่สิบเอ็ดเคยวังหินครับสามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้าครับบังที่ยี่สิบสองสพรพิมลนะครับสร้างบตีได้สามร้อยเก้าสิบแปดคะแนนครับผู้เสียอยู่สนามกับพานอยู่แล้วนะครับบังที่ยี่สิบสามกล่องคาสโนวามัดเด็ดอีกบังหนึ่งนะครับอ่ายี่สิบแพ้เดียวเท่านั้นเองครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านครับหวานเจี๊ยบนะครับยี่สิบสี่นครคังใหญ่สามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้าครับยี่สิบห้าเบนน้ำชัยสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านครับยี่สิบหกเพชรณบ้านทุ่งนะครับสามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบังที่ยี่สิบเจ็ดตาเบาหวานนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับผมอ่ะ มือนี่ ตายติดติดกันนะครับแล้วก็ผ่านติดติดกันเลยนะเครื่องช่วงเช้าตายอย่างเดียวเลยนะครับช่วงบ่ายผ่านอย่างเดียวคือกันนะครับผม <laughs> เครื่องหน้าก็เครื่องหลังนะครับผมอาดีใจน้ำผู้ส่งผู้มานผู้ประมานก็สู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ